นี่มาถอนต้นยอออกก่อนเด้อ โอ้ เยอะมากเลย ลูกมันร่วงมาเนาะ มันจะขึ้น <coughs> โอ้ เป็นจังไดนี่ หืม รกจังเลยค่ะ ไม่เคยได้เข้ามาบ้านหลังสวนเลย บ้านตรงสวนหลังบ้านจ้ะ ยังไม่มีเวลาว่าง พอดีวันนี้ว่างก็เลยเข้ามา ถอนหญ้าถอนกล้านี่ออก เยอะ อู้ ไอ้มดก็กัด ทั้งมดแดงมด โอ้ มดอะไรหลายๆ แท้ จะเข้ามากัดเด้อ อย่าเพิ่งมากัดเลย หลายแท้เว้ย มะเขือก็เยอะแยะเลย มะเขือพวงนี่ ยุงก็เยอะ จะไปทางใดท่านผู้ชม นี่ ต้นยอเล็กๆ น่ะ ลูกมันร่วงมาก็ มันขึ้นมาเยอะ อู้ ทั้งมดแดง ทั้งมดยวน หลาย นี่ตะไคร้ก็มีเด้อนี่ มีตะไคร้ มีมะเขือพวงนี่ มาเด้อ มาเด้อ ช่วยเก็บก่อน นี่ต้องระมัดระวังเด้อ โอ้ เห็นอกน้อย ปิดแล้วจ้ะ ปิดอกเด้อท่านผู้ชม ใส่เสื้อในแล้วจ้ะ พอดีก้มดูไปมันไม่ดีจ้า ปิดแล้วจ้ะ อู้ มะเขือพวงก็เยอะแยะเลยจ้า ไม่เคยได้เข้ามานานแล้ว ตั้งแต่คุณตาไม่สบายก็ไม่มีเวลาเข้ามาดูเลย อยากกินมะเขือพวงไหม ท่านผู้ชม นี่เด้อเก็บแล้วจ้า ต้องการก็โทรทักมาได้เลย สวัสดีด้วยจ้าพี่น้อง โอ้โหย ไอ้มดก็กัด เฮ็ดจังไดนี่ อู้ทั้งมดแดงมดยวนเลยจ้า สวัสดีไปก่อนเด้อ เดี๋ยวยกเสื้อก่อน ยกเสื้อก่อนอย่าให้เขาเห็นอกเด้อ เราเฒ่าแล้วจ้ะ